ขอบคุณพระ เพราะการขอบคุณเป็นการเปิดประตูรับพระพรจากพระ จะทุกข์ก็ขอบคุณ จะสุขขอบคุณ แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณพระอีกเหตุการณ์หนึ่งในบรรดาพี่น้อง ซึ่งมารับศีลอภัยบาป เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นพระพรของพระ เพราะยุคนี้เป็นยุคพระเมตตาขององค์พระเยซูเจ้า แล้วเรามาร่วมมิสซาในวันนี้ไม่รู้เจ้าภาพ เจาะจงเป็นบ่ายสามโมงนี่เพราะระลึกถึงพระเมตตาหรือเปล่าหรือว่าอะไรเราพอไม่รู้นะพอเพียงแค่ตั้งคำถามว่าเอ๊ะบ่ายสามโมงเป็นเวลาที่พระพระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนะไอเราก็นึกว่าสงสัยวันนี้จะสวดสายพระคำพระเมตตาหรือเปล่าอ่าอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ถามเจ๊ไพนะเพียงแค่คิดระหว่างทางมาแต่อย่างน้อยช่วงเวลานี้เองก็ทำให้เราลึกถึงพระเมตตาได้ดีมากเพราะว่าทุกครั้ง ที่มีพี่น้องสัตบุรุษหลายท่านสวดสายพระคำพระเมตตาในช่วงเวลา บ่ายสามโมง นะมีบทสั้นๆก่อนแล้วก็ต่อด้วยสายพระคำพระเมตตาพี่น้องหลายท่านคงคงทำ โดยเฉพาะ ผู้ที่ถ่ายรูปนี่คงจะทำอยู่แล้วแล้วก็แม่เขาที่พ่อยังรู้ว่าเออได้ทำอยู่แล้ววันนี้ก็ตรงเวลากับที่เรามีพี่น้องบางท่าน มารับพระเมตตาโดยตรงเลย มาที่ห้องนี้แล้วก็มารับศีลอภัยบาป พ่อก็ยังบอกเหมือนกับที่นบุญโฟสติน่านะ ที่เป็นผู้เผยแพร่พระเมตตาบอกว่าทุกครั้งที่เราไปรับศีลอภัยบาปเป็นพระเยซูเจ้า อภัยบาปเรา ผ่านทางพระสงฆ์ ถามว่าพ่อมีบาปไหมมากมายเยอะแยะ ซึ่งบทอ่านแรกนี่ฟังแล้วบางเรื่องสะดุ้งนะใครคนไหนอ่านไม่รู้ เออคนไหนไม่รู้พ่อยังสะดุ้งเลยไอเรานี่แย่มากเหมือนกันอ่อนแอมีบาปเยอะแล้วสุดท้ายสิ่งหนึ่งที่เราบรรเทาใจเรามากก็คือไปแก้บาป ดูเหมือนว่าเป็นเรื่องธรรมดา พี่น้องบางคนเขาก็เถียงพ่อนะบอกว่าไปแก้บาปทำไม ไปแก้แล้วเดี๋ยวก็ทำบาปอีกแล้วไปแก้กันทำไม พ่อก็เลยบอกเขาว่า คุณน่ะกินข้าวไม่ต้องล้างจานทำได้ไหม คุณใช้เสื้อผ้าเนี่ยไม่ต้องซักได้ไหม วันวันหนึ่งคุณทำงานมาเหนื่อยแล้วคุณไม่เคยอาบน้ำเนี่ยคุณทำได้ไหมถ้าทำได้ไม่ต้องไปสนใจเรื่องนี้ นี่ขนาดเรื่องแค่ภายนอกนะพี่น้องเนาะบางทีเรามานั่งคิด นี่เรื่องภายในใจเนี่ยเมื่อมีโอกาสมีเวลา เพราะทุกครั้งที่เราเดินไปที่ตรงนั้นเป็นพระหฤทัยเป็นพระพรของพระให้กับเราไปเรื่อยๆ และเป็นความจำเป็นของชีวิตโดยที่เราคาดคิดไม่ถึง มันอาจจะมีอะไรไม่รู้แต่ว่าหนักกลายเป็นเบาได้ นี่คือพระหฤทัยพระเมตตาของพระเยซูเจ้าที่ประทานให้กับเรา และโดยเฉพาะพระเมตตาของพระผ่านทางแม่พระในวันนี้ต้องยินดีกับครอบครัวที่เป็นเจ้าภาพแล้วก็ญาติมิตรพี่น้องเครือญาติทั้งหลายแหล่เด็กๆที่มาร่วมด้วยที่เราเห็นแล้วก็ไม่เห็นมีเด็กๆได้ยินเสียงเด็กๆอยู่ นกยังได้ยินเสียงเลยเด็กๆต้องได้ยินเสียงขอบคุณพระ แล้วก็ ขอบคุณพระที่ประทานแม่พระมาให้กับเรา หลายคนมีประสบการณ์ในพระพรในความรักความเมตตาของพระผ่านทางแม่พระ ยิ่งเราศรัทธาแม่พระเราก็ศรัทธาในองค์พระเยซูเจ้าด้วยเพราะพระเยซูเจ้าบอกว่าหัวใจของพระองค์กับหัวใจของแม่พระเป็นหัวใจอันเดียวกันนี่คือการบันทึกของผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่เขาบันทึกเอาไว้มีประสบการณ์แล้วพระเยซูเจ้าบอกเลย ศรัทธาแม่พระก็ศรัทธาในตัวเราด้วย แล้วพลานุภาพของพระเจ้าผ่านทางแม่พระมาสู่บรรดาพี่น้องมีมากมายถามว่าทำไมถึงเป็นได้ขนาดนั้นเพราะว่าแม่พระ สุภาพ นบุญออกอสตินบอกว่า เพราะความยิ่งจองหองเทวดากลับกลายเป็นปีศาจ แต่เพราะความสุภาพ มนุษย์กลับกลายเป็นเทวดา ชีวิตมันเบิกบานแล้ว มันเบิกบานอะ ทุกข์ก็หัวเราะดังๆได้ทำไมอะสุขก็ยิ้มนิดหน่อยมันเป็นอย่างนี้ชีวิต ที่มีความเชื่อในพระศรัทธาในชีวิตมันมีความหวังอยู่เสมอชีวิตแม่พระเป็นตัวอย่าง และพระก็ประทานแม่พระให้กับเราเพื่อช่วยเรากลับไปหาพระองค์ ด้วยการสวดสายพระคำนะพี่น้องยุคนี้ ยิ่งสถานการณ์โควิดเข้ามาเนี่ยแล้วเดี๋ยวอาจจะมีอะไรแปลกๆมาอีกสายพระคำพี่น้องถือเอาไว้ บางคนสวดไม่ได้เต็มสายไม่เป็นไร สามเม็ดก็ยังดีคนโบราณโบราณนะมิชชันนารีบอกกับเด็กลูกวัดอะ สมัยก่อนเพราะมันจำได้เลยว่าเฮ้ยเอง สายพระคำสวดไม่ได้ไม่เป็นไรนะถ้าสวดไม่ได้เต็มสายเองไปเมามาเองไปมีเรื่องมีราวกลับมาดึกดื่น สามเม็ดก็ยังดีวันทามารีเปี่ยมด้วยพระทำนองพี่น้อง แม่พระไม่ได้ เพียงแค่ประทานพรให้กับเฉพาะพี่น้องคาทอลิกนะ แต่ให้กับ ใครอ่ะ ในเดือนนี้เดือนตุลานะในหลวงรัชกาลที่เก้านะเราจำได้ พ่อยอมรับว่าด้อยมากพอไปเจอกับพี่น้องปากกยอที่แปลว่าคนหรือเรียกกะเหรี่ยงอ่ะเรียกกะเหรี่ยงดีกว่า แต่เขาเรียกจริงว่าปากกยอ คุยเขาเนี่ยช่วงที่เมื่อหลายปีที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าสวรรคต มาเข้าฝันเขาอะ แล้วใส่ชุดทหารนะ เขาเล่าให้ฟังนะใส่ชุดทหารสะพายกระเป๋าอะ แล้วไอ้กระดิ่งผู้หญิงคนนี้ก็บอกอ้าวแล้วพระองค์ท่านไม่ขึ้นสวรรค์เหรอยัง เรายังมีภารกิจ แล้วในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ลุกมาในกระเป๋านะ เป็นสายพระคำเต็มมือเลย พี่น้อง อานุภาพของพระเจ้าผ่านทางแม่พระไม่ใช่เฉพาะคาทอลิก แค่เชื่อและศรัทธาอย่างเงียบๆแม่พระอยู่ และอีกรายหนึ่งมาเล่าให้พ่อฟังในช่วงที่พระองค์ท่านสวรรคตนะ บอกว่าตื่นนอนขึ้นมาเป็นกะเหรี่ยงอยู่ตามป่าตามเขานี่แหละ เหมือนแม่พระที่ไปประจักษ์กับเด็กที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนาสามคนใช่ไหมฟาติมาใช่ไหมเด็กตัวกระเปียกมันไม่มีศักดิ์มันไม่มีมันไม่มีเกียรติไม่มีตำแหน่งหน้าที่อะไรที่ดูงดงามเลยนะหรือแม้แต่ประจักษ์ที่รู้ใช่ไหม ไม่ได้แดนอะคนเจ็บป่วยคนกระเชาะกระแสะป่วยเป็นโรคปอดแม่พระไปหาคนเหล่านั้น เพื่อกระจายข่าวข่าวดีแล้วแม่พระไปหากะเหรี่ยงเนี่ยนะเป็นยังไงรู้ป่ะ ไอ้กะเหรี่ยงคนนี้มันตื่นนอนขึ้นมานับถือต่างศาสนาด้วยนะตื่นขึ้นมาเนี่ยเห็นแม่พระยืนอยู่แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่เก้าคุกเข่าอยู่ พี่น้องเชื่อเถอะว่า พระเจ้าประทานแม่พระให้กับเรา ขอให้เราในยุคนี้ณเวลานี้ถ้าเราอยากจะสัมผัสพระเมตตาของพระเอาง่ายๆผ่านทางแม่พระนี่แหละ แล้วแม่พระจะทำให้เราเข้าใจเลยว่า ความรักของพระมันยิ่งใหญ่กว่าความบาปของเราอีก ความรักของพระมันยิ่งใหญ่กว่าความอ่อนแอของเรานี่คือคำพูดของนักบุญยอห์นปอลที่สององค์สมเด็จพระสันตะปาพี่น้องก็ขอให้เราร่วมใจกันในพิธีบูชาขอบพระคุณนี้ ขอพระจิตของพระเยซูเจ้าทรงนำทางเรา ให้แต่ละวันเป็นวันที่ดี กินข้าวอร่อย เมื่อกี้เห็นโรงครัวเขากำลังจะทำอะไร กินอะไรวันนี้
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เอากินก๋วยเตี๋ยวอร่อย อ่า มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน และมีอนาคตที่สดใส